รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
Voice ที วี ร่วมกับ Jenny Food เสนอ อโรคา Life สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมพบกับรายการ อโรคา Life ทางช่อง Voice ที วี นะคะลิซ่า ลิซาเบธ แซดเลอร์ ลีนานุชัย พบกับคุณผู้ชมเช่นเคยค่ะ กับสาระดีๆเกี่ยวกับสุขภาพที่นำมาฝากกันเป็นประจำทุกสัปดาห์นะคะ วันนี้เคล็ดลับสุขภาพค่ะ ใครที่ชอบใช้น้ำมันมะพร้าวนะคะ ในการดูแลสุขภาพ วันนี้ซ่ามีเคล็ดลับมาฝากกัน ทราบไหมคะว่ามะพร้าวเนี่ยโอ้โหมีประโยชน์มากมาย ทั้งเรื่องสุขภาพและความงามด้วย แต่จะมีอะไรบ้างนั้นวันนี้ติดตามกันให้ดีเลยนะคะและผู้ที่มาแชร์ประสบการณ์ตรงเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพวันนี้เป็นคนที่ทำงานฟรีแลนซ์ค่ะ ทำงานหนักมากหามรุ่งหามค่ำไม่ได้ดูแลสุขภาพตัวเองเลยนะคะ สุดท้ายเนี่ยป่วยถึงขั้นต้องหามส่งโรงพยาบาล ทำงานหนักขนาดนี้ป่วยแน่นอนค่ะ แต่จะป่วยด้วยโรคอะไรบ้าง และเขาดูแลตัวเองให้ดีขึ้นหรือยังนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามกันและช่วงท้ายของรายการวันนี้ค่ะ เรามีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ชะลอวัย มาพูดคุยถึงการภาวะพร่องวิตามินดีในคนไทยค่ะ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ ว่าบ้านเราเมืองร้อนขนาดนี้ คงเคยได้ยินแล้วว่าการออกไปสัมผัสแดดบ้าง จะช่วยให้ร่างกายของเราเนี่ยสร้างวิตามินดีขึ้นมานะคะ แต่คนไทยก็ยังขาดวิตามินดีกันค่ะ เราจะมีวิธีในการเพิ่มวิตามินดีให้กับร่างกายของเราอย่างไร ห้ามพลาดช่วงท้ายของรายการค่ะ ช่วงเคล็ดลับสุขภาพ คุณผู้ชมคะ หลายคนสงสัยว่าน้ำมันมะพร้าวเนี่ยกินได้จริงหรือเปล่า กินแล้วสุขภาพดีหรือไม่ ไปหาคำตอบในช่วงนี้กันเลยดีกว่าค่ะ น้ำมันมะพร้าวที่ถูกบอกต่อกันมาว่าเป็นน้ำมันที่ดีต่อสุขภาพมากกว่าน้ำมันชนิดอื่นๆค่ะ แต่ก็มีข้อสงสัยกันอยู่ว่ากินแล้วดีจริงหรือ เพราะถึงจะมีสรรพคุณต่อสุขภาพที่น่าทึ่งหลายประการ การกินน้ำมันมะพร้าวและดีต่อสุขภาพแน่นอนค่ะแต่แท้จริงแล้วเขากินกันอย่างไร และมีประโยชน์อย่างไรบ้างมาฟังกันเลยค่ะ สรรพคุณของน้ำมันมะพร้าวที่มีต่อสุขภาพ มาดูกันนะคะว่าน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนั้นแฝงไว้ด้วยประโยชน์อย่างไรบ้าง อย่างแรกเลยค่ะ กินแล้วไม่อ้วน น้ำมันมะพร้าวให้พลังงานน้อยกว่าน้ำมันชนิดอื่นนะคะ มีกรดไขมันอิ่มตัวที่ไม่ทำให้เกิดสารอนุมูลอิสระ และไขมันทรานส์ น้ำมันมะพร้าวช่วยเพิ่มอัตราเมตาบอลิซึมนานถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทำให้อาหารหรือปริมาณแคลอรี่ถูกนำไปเผาผลาญมากขึ้น ไม่เหลือเป็นแคลอรี่ส่วนเกิน ที่จะถูกสะสมเป็นไขมันนั่นเองค่ะ บำรุงกระดูก สารอาหารในน้ำมันมะพร้าวนั้นอุดมไปด้วยแร่ธาตุที่จำเป็นต่อความแข็งแรงของกระดูก ได้แก่แคลเซียม แมกนีเซียม จึงช่วยเสริมสร้างมวลกระดูกไม่ให้เปราะแตกง่ายค่ะ ช่วยให้การนอนหลับดีขึ้นค่ะ น้ำมันมะพร้าวอุดมไปด้วยกรดลอริก กรดคาปริก และกรดคาปริลิกค่ะ ซึ่งมีคุณสมบัติช่วยผ่อนคลาย การทานน้ำมันมะพร้าวติดต่อกันทุกวันในปริมาณเพียงเล็กน้อย อาจจะช่วยให้คุณนอนหลับได้สนิทขึ้น และช่วยบรรเทาอาการอ่อนเพลียเรื้อรัง ลดความเครียด ลดการอ่อนเพลียได้ด้วยนะคะ ลดการอักเสบและติดเชื้อค่ะ น้ำมันมะพร้าวสามารถช่วยบรรเทาอาการเจ็บป่วยต่างๆ ที่เกิดจากการติดเชื้อได้ เพราะกรดลอริกในน้ำมันมะพร้าวจะถูกเปลี่ยนเป็นสารมอโนลอริน มีคุณสมบัติสร้างภูมิคุ้มกัน และมีฤทธิ์ฆ่าเชื้อแบคทีเรีย ถือเป็นทั้งยาปฏิชีวนะธรรมชาติ ที่ช่วยบรรเทาอาการเจ็บป่วยจากการติดเชื้อต่างๆ เช่น เชื้อไข้หวัดใหญ่ เริม คางทูม และเจ็บคอค่ะ และสุดท้ายช่วยลดความเสี่ยงโรคมะเร็งด้วยนะคะ น้ำมันมะพร้าวมีกรดไขมันอิ่มตัวสูงถึงร้อยละเก้าสิบสอง ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย และยังมีวิตามินไบโอที่มีคุณสมบัติเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยลดความเสี่ยงเป็นโรคมะเร็ง เช่นมะเร็งลำไส้ มะเร็งเต้านม มะเร็งตับ และมะเร็งผิวหนังค่ะ คุณผู้ชมคะ น้ำมันมะพร้าวนี่มีประโยชน์มากเลยนะคะ เห็นไหมแค่ไม่แค่เราพูดในรายการนะคะ ก็เยอะแล้ว กระตุ้นการขับถ่ายบำรุงกระดูกและข้อนะคะทำให้หลับสบาย ลดการอักเสบและติดเชื้อ บางคนก็มาบ้วนปากด้วยนะคะ เป็น oil pulling อย่างเงี้ยก็ได้ประโยชน์เหมือนกันฆ่าแบคทีเรียในปาก ดีจริงๆค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมลองนำมาใช้กันดู รับรองว่าสุขภาพดีอย่างแน่นอน ส่วนสัปดาห์หน้านะคะ จะมีเคล็ดลับดีๆอะไรมาฝากกันเนี่ยห้ามพลาดเลยค่ะ ช่วงนี้พักสักครู่นะคะ ช่วงหน้ามีเรื่องราวของฟรีแลนซ์ค่ะ ฟรีแลนซ์เนี่ยห้ามป่วย ห้ามพัก ห้ามตายเด็ดขาดเลยนะคะ แต่ทำจริงๆแล้วทำไม่ได้คุณผู้ชม ร่างกายเนี่ยไม่มีอะไรเปลี่ยนด้วยนะคะ ทำงานหนักขนาดนี้ไม่มีเวลาพักผ่อน โรคอะไรจะถามหาบ้าง เดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามค่ะ
อโรคา Life อโรคา Life ช่วงที่สอง สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราเจนีฟู้ด
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการ อโรคา Life ทางช่อง Voice ที วี ค่ะ ผู้ที่มาแชร์ประสบการณ์ตรงวันนี้นะคะ แหมเป็นคนยุคนี้เลยค่ะ ทำงานฟรีแลนซ์ ทำงาน production นะคะ การทำงานเนี่ยเลิกงานเข้างานไม่เป็นเวลาอยู่แล้ว ทำงานหามรุ่งหามค่ำนะคะ ลูกค้าคือพระเจ้า แต่ทำไปทำมาเริ่มป่วยสิคะ ปรากฏว่าคุณปุณพัฒน์นะคะ มีอาการก็คือเป็นโรคไทรอยด์น้ำในหูไม่เท่ากัน และอีกปัญหาก็คือคุณปุณพัฒน์เนี่ยไม่ชอบทานยาคุณผู้ชม เอ้าแล้วจะรักษายังไงนะคะ ไปติดตามเรื่องราวชีวิตกันค่ะ
ช่วงเรื่องจริงเปิดใจ
ร่างกายหากใช้หนักจนเกินไปก็อาจเสียหายได้มาก มากกว่าปกติ จนบางครั้งสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นรุนแรงจนเกือบจะรับไม่ทัน ดังเช่นเรื่องราวของผู้ร่วมแชร์ประสบการณ์ในวันนี้ค่ะ เรื่องราวของเธอน่าสนใจ และเป็นแบบอย่างให้กับผู้ที่ทำงานอย่างหนัก ดังเช่นคนในยุคปัจจุบันได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ แต่ก่อนอื่นเราไปทำความรู้จักกับเธอคนนี้กันก่อนเลยค่ะ
ชื่อเล่นชื่อแทนจ้ะชื่อจริงก็ปุณพัฒน์เมธีพัฒนสมบัติ
อายุเท่าไหร่แล้วคะ
ก็เลยหลักสี่
โอเคตอนนี้พี่แทนประกอบอาชีพอะไรคะ
<laughs> ธุรกิจส่วนตัวจ้ะ
ธุรกิจส่วนตัวใช่ไหมคะก่อนหน้านี้เห็นบอกว่าพี่แทนทำอาชีพสาย production
ใช่จ้ะ
ใช่ไหมคะซึ่งการใช้ชีวิตช่วงนั้นเป็นยังไงบ้างนะคะ
เราก็ใช้ชีวิตแบบลุยเนอะงาน production สมบุกสมบันแล้วก็ห้ามเจ็บห้ามตายห้ามป่วย <laughs> อารมณ์นี้เลยแล้วก็กินข้าวต้องไม่เกินกี่นาทีอะไรแบบเนี้ย <laughs> เนอะแล้วก็มันก็ใช้ชีวิตค่อนข้างหนักอะ่ะ คือทำงานเนี่ยบางทีเราออกกองถ่ายก็ตีสองตีสามเราก็ต้องล้อหมุนละ
อืม
หกโมงแปดโมงเราก็เริ่มงานกันละอยู่กลางแดดนะกินข้าวไม่เป็นเวลาเพราะบางทีเราเหมือนแบบงานมัน
อืม
control เวลากว่าจะได้กินอาจจะเป็นเย็นมื้อแรกอาจจะเป็นเที่ยงอาจจะเป็นเช้าคือกระเพาะเนี่ยงงอะว่าคุณจะมาตอนไหนอาหารจะมาตอนไหน
อืม เริ่มมีส่งสัญญาณอะไรบ้างไหมคะร่างกายที่ใช้ชีวิตหนักๆช่วงเนี้ย
ก็ตามจริงมีอยู่ช่วงหนึ่งนะตอนที่ทำ production เนี่ยแหละมีอยู่ช่วงหนึ่งที่งานมันบีบรัดแล้วสามวันพี่ไม่ได้หลับเลยแล้ว ออกออกมาจากออฟฟิศอ่ะ คือเดินแบบเราเบลอไปแล้วอ่ะเหมือนคนเบลอยาไปเลยนะแล้วก็หลังจากนั้นก็เปิดบริษัททำ production เองก็ยิ่งหนักขึ้น <laughs> เพราะว่าถ้าเป็นเจ้าของกิจการเองมัน มันต้องคุมทั้งหมดอ่ามันก็หนักกว่าเดิมด้วยบางทีเราคิดงานเนี่ยสมัยวัยรุ่นน่ะสมมุติว่าเราคุยงานกับลูกค้าเบอร์โทรศัพท์ สี่ห้า เบอร์ไม่ต้องจดจำได้หมดอะไรก็ตามเนี่ยเราคิดคิดไว จำได้หมดแต่พอช่วง ช่วงเหมือนแบบเราแสดงอาการเนี่ยเราเริ่มเบลอแล้วบางทีทำอะไรแล้วแป๊บ ได้หน้าลืมหลังเบอร์โทรศัพท์จำไม่ค่อยได้แต่ก่อนแบบเอ้ยจำได้นี่ทำไมเดี๋ยวนี้เบอร์เดียวก็จำไม่ค่อยได้
สายงานอาชีพด้าน production ที่พี่แทนพูดถึง คือการถ่ายทำละคร ภาพยนตร์ รายการ หรือโฆษณาค่ะ ซึ่งผู้คนที่ทำงานในด้านนี้ต้องทำงานท่ามกลางความกดดัน และต้องเกี่ยวข้องกับบุคคลหลายๆทาง ซึ่งไม่อาจผิดพลาดได้ เพราะมีปัจจัยหลายๆอย่างที่ล้วนแล้วแต่มีมูลค่าเป็นเดิมพันค่ะ แต่ความเครียดที่ค่อยๆบ่มเพาะขึ้นนี้เอง ทำให้มีอาการบางอย่างเกิดขึ้นกับเธออย่างกระทันหัน จนแทบตั้งตัวไม่อยู่เลยล่ะค่ะ
ย้อนไปสามปีที่แล้วสามปีที่แล้วเนี่ย วันหนึ่งด้วยความที่เราทำงานหนักมาโดยตลอดมั้งวันหนึ่งตื่นขึ้นมาเราล้มลงไปทั้งยืนเลย ล้มลงไปเลย คือยืนไม่ได้แขนขามีแรงก็จริงแต่ว่าไม่สามารถทรงตัวได้ไม่สามารถ control control การยืนหรือว่าการเดินได้แล้วช่วงนั้นที่ล้มลงไปเนี่ยใช้วิธีคลานคลานเข้าห้องน้ำอ่าคลานแต่งตัวคลานอาบน้ำกลับไปเป็นเด็กทารก <laughs> เสร็จแล้ว ตอนที่ ตื่นขึ้นมาแล้วล้มทั้งยืนถามว่าเราตกใจไหม ครั้งแรกเนี่ยก็ก็งงงงยังไม่ทันฉุกฉุกคิดอะไร ก็ทดทดสอบยืนใหม่ยืนครั้งที่สองครั้งที่สามยืนไม่ได้ ตกใจละก็นั่งนั่งคิดว่าเกิดอะไรขึ้นอ่ะทำไมอยู่ๆแบบ เป็นเป็นอย่างนี้ได้ก็โทรหาเพื่อนเลย ให้มาช่วยเพราะว่าเราเราหมดสภาพแล้วไงหมดแรงแล้วก็ไปหาหมอ เสร็จแล้วคุณหมอก็บอกว่าเป็นโรคไทรอยด์น้ำในหูไม่เท่ากันพักผ่อนน้อยก็อยู่ประมาณ สองสาม ประเด็น แต่ว่าโดยส่วนตัวเนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบ เรื่องเรื่อง เป็นคนไม่ชอบทานยา
อาการที่เกิดขึ้นกับพี่แทนนั้นเป็นอาการข้างเคียงของไทรอยด์ค่ะ แต่ด้วยความที่เธอไม่ชอบทานยาอย่างมาก จึงต้องลองมองหาสิ่งอื่นๆ มาเสริมร่างกายเพื่อทดแทนในส่วนที่สึกหรอไป สิ่งที่เธอกำลังพูดถึงนี้คืออะไร เราไปฟังจากพี่แทนพร้อมๆกันเลยค่ะ
ก็ดูแลเรื่องอาหารบ้างคือภายในเราดีเนี่ยภายนอกเราก็จะดูจะดูสะอาดไปด้วย มันก็เลยได้ผลลัพธ์เรื่องสุขภาพด้วยแล้วก็เรื่องเรื่องผิวพรรณด้วย อ่าฮะ รู้สึกดีขึ้นเหมือนหลับดีทานอาหารได้แล้วก็ เหมือนร่างกายเริ่มเริ่มสดชื่นหน่อยเริ่มมีเรี่ยวแรงหน่อยสดชื่นหน่อย
หนึ่งอาทิตย์เต็มๆเลยใช่ไหมคะที่เดินไม่ได้
หนึ่งอาทิตย์เต็มๆใช่แล้วหลังจากนั้นอาทิตย์หนึ่งก็ค่อยดีขึ้นก็เดินได้อะไรได้เสร็จแล้วหมอก็นัดอีกรอบสองกลับไปอีกทีหนึ่งคุณหมอบอกว่าคุณหายแล้วคือโอเคร่างกายเราฟื้นกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมดีขึ้น ทำงานอะไรได้ทุกอย่างเหมือนเดิม
ฟังจากสีหน้าและท่าทางของพี่แทนแล้วเธอดูมีความสุขมากๆ ที่ตอนนี้โรคต่างๆหายไปจากร่างกาย จากการดูแลตัวเองในหลายๆทาง ไม่ว่าจะเป็นการทานอาหารที่มีประโยชน์ การทานอาหารดีๆที่มาจากธรรมชาติ ร่วมกับการออกกำลังกาย สิ่งเหล่านั้นรวมผลออกมาเป็นสุขภาพที่แข็งแรงขึ้น ผิวพรรณก็กลับมาสดใสกว่าเมื่อก่อนอย่างเห็นได้ชัด จากการดูแลตัวเองอย่างเคร่งครัดนั่นเองค่ะ
อยากให้พี่แทนช่วยฝากถึงคนที่เขาไม่สบายทางบ้านหน่อยค่ะ
เรื่องของสุขภาพอ่ะมันต้องอยู่ที่ตัวเราเนี่ยต้องเป็นหมอ บางทีเราไปหาหมอนั่นคือปลายเหตุละแต่ตัวเราเนี่ยต้องเป็นหมอที่ดูแลตัวเองให้ได้อาจจะต้องมาจากเริ่มต้นด้วยการรับประทานอาหาร ทีนี้เนี่ยเราก็ต้องสำรวจตัวเองเนอะแล้วก็ดูว่าเราควรรับประทานอาหารอย่างไรทานให้หลากหลายแล้วก็ควรเน้นผักผลไม้
ทางรายการขอขอบคุณแนวคิดดีๆที่พี่แทนมาร่วมส่งต่อผ่านให้กับท่านผู้ชมทุกๆท่านเพื่อเป็นวิทยาทานในครั้งนี้นะคะร่างกายที่ไม่มีโรคภัยสร้างความสดใสให้กับตัวเองได้อย่างไม่น่าเชื่อทางรายการขอขอบคุณพี่แทนมากๆนะคะและขอให้พี่แทนเองมีความสุขสุขภาพแข็งแรงไม่มีโรคภัยไข้เจ็บใดๆมากล้ำกลายได้อีกคอยแบ่งปันรอยยิ้มและเรื่องราวดีๆเช่นนี้ให้กับคนรอบข้างตลอดไปนะคะ
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะคุณผู้ชมคนที่คิดว่าทำงานได้นะคะแข็งแรงดีอยู่แล้วเนี่ยจะมีอาการหนักถึงขั้นล้มทั้งยืนจะต้องหามส่งโรงพยาบาลแบบนี้เพราะฉะนั้นเรื่องของสุขภาพเนี่ยมองข้ามไม่ได้เลยนะคะเราต้องไม่ทำงานหักโหมเกินไปพักผ่อนบ้างนะคะคุณผู้ชมส่วนสัปดาห์หน้าใครจะมาแชร์ประสบการณ์ตรงนะคะต้องติดตามกันค่ะ ช่วงนี้พักสักครู่ก่อนนะคะช่วงหน้าคุยกับคุณหมอกันบ้างเรื่องของภาวะพร่องวิตามินดีค่ะวิตามินดีนั้นมีประโยชน์อย่างไรสร้างได้อย่างไรนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ชะลอวัยค่ะ
อโรคา Life อโรคา Life ช่วงที่สามสนับสนุนโดยเครื่องดื่มตราเจนีฟู้ด
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ อโรคา Life ทางช่อง Voice ที วี นะคะช่วงนี้พูดคุยกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ชะลอวัยจากโรงพยาบาลพญาไท สาม ค่ะร้อยเอกนายแพทย์สุรชาลีลายุทธการนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณหมอวันนี้พูดคุยถึงเรื่องการดูแลร่างกายด้วยวิตามินกันบ้างดีกว่านะคะ
สวัสดีครับ โอเคครับ
ปัจจุบันนี้นี่คนโหยทานบางทีทานยิ่งกว่ากินข้าวอยู่นะคะวันๆนี่ทานหลายอย่างมากเลย
ใช่ ครับ
แต่เราจะรู้ได้ยังไงว่าวิตามินตัวไหนเนี่ยดีและมีประโยชน์และควรจะกินเวลาไหนด้วยนะคะขอเริ่มที่วิตามินดีก่อน
ครับ
นะคะอันนี้เนี่ยหลายคนก็รู้จักกันดีแต่อาจจะไม่รู้วิธีที่จะทานให้ถูกต้องหรืออาจจะมีน้อยเกินไปใช่ไหมคะคนไทยสถานการณ์เป็นไงบ้างคะเรื่องวิตามินดี
ครับ อืม ใช่ครับใช่ครับ วิตามินดีเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยสัก หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์คนไทยจะขาดวิตามินดีนะครับสาเหตุที่ไปวิจัยมาเนี่ยก็พบว่าเกี่ยวข้องกับสังคมเมืองที่มีค่านิยมเรื่องผิวขาวเรื่องกลัวแดด
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทำงานที่ว่าในออฟฟิศอยู่ในตึกไม่ค่อยได้โดนแสงแดดเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ภาษาอังกฤษเนี่ยเขาใช้คำว่า sunshine วิตามินนะครับตัวเนี้ยก็คือว่ามากับแสงแดดเลย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราผิวเราไม่โดนแดดเนี่ย
ค่ะ
วิตามินดีพร่องแน่นอน และถามว่าวิตามินดีพร่องเนี่ยมีมีผลเสียกับระบบ แทบจะทุกระบบเลยนะครับก็วิธีง่ายๆก็คือต้องต้องตากแดดบ้างโดนแดดบ้างอะเนาะแล้วก็อาจจะลดการใช้
ค่ะ
sunblock ในช่วงบางเวลาที่เราต้องการให้ผิวโดนโดนแสงแดดจริงๆแล้วเนี่ยแค่เพียงโดนแสงแดดแค่อาทิตย์ละสองวันเนี่ย หรือว่าแค่ครั้งหนึ่งแค่แปดนาทีนะฮะ
อืม ค่ะ
สามารถที่จะผลิตวิตามินดีพอใช้ทั้งหนึ่งสัปดาห์เลย
โอ้โห
คือโดนแดดแค่สองวันวันละแปดนาทีเนี่ย
ค่ะ
พอใช้ทั้งสัปดาห์เลย
ทำตัวเป็นโซลาร์เซลล์นะคุณหมอ
แค่นั้นเองนะครับ
แล้วเราต้องไปยืนกี่โมงอะคะมันถึงจะได้แบบเออวิตามินดีแทนที่ได้มะเร็งผิวหนังนะคุณหมอ
ครับ
สักกี่โมงดีคะ
จริงๆเนี่ยในตำราเนี่ยเขาจะบอกว่าช่วงสิบโมงเช้าถึงบ่ายสามแต่ถ้าพูดอย่างนี้นี่คนไข้ร้องยี้เลยเพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาที่เมืองไทยร้อนมากแต่ตำราเนี่ยมันเป็นตำราของประเทศของฝรั่งเขานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะปรับจูนว่าเพราะแดดไทยเนี่ยมันร้อนตลอดทั้งวัน
ร้อนมาก ค่ะ
อาจจะช่วงเอาสักเจ็ดโมงถึงแปดโมงหรือสี่โมงเย็นก็ได้
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วประเทศเราเนี่ยเขาเขาบอกว่าประเทศใดก็แล้วแต่ที่อยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตรเนี่ยประเทศนั้นนะไม่ควรจะขาดวิตามินดี มันก็เกิดกลายเป็นว่าอ้าวแล้วประเทศไทยอยู่ใกล้ขนาดนี้แล้วทำไม
ค่ะ โหร้อนตับแตกขนาดนี้คุณ
ทำไมคนถึงขาดวิตามินดีก็กลายเป็นว่าเพราะว่าบ้านเรามีการใช้
ค่ะ
whitening cream เยอะ sunblock เยอะมากแล้วก็
อืม
เรื่องของสังคมเมืองที่ว่าทำงานในตึก
ค่ะ โอ
หลีกเลี่ยงแส้งแดดให้ได้มากที่สุด
ค่ะ
นะครับ
งั้นงั้นคุณหมอ confirm เวลาบ้านเราร้อนแบบนี้เนี่ยสักกี่โมงนะคะที่ควรจะไปตากสักแปดนาที
จริงๆมันก็เปลี่ยนมันเปลี่ยนตามฤดูแต่ผมคิดว่าที่ผมแนะนำคนไข้ก็คือช่วงหกโมงถึงแปดโมงเช้าเนี่ยเป็นแดดอ่อนหน่อย
ค่ะ อ่าแดดอ่อน
หรือช่วงบ่ายก็คือบ่ายสามครึ่งไปจนถึงสักห้าโมงครึ่งเนี่ยเป็นช่วงที่โอเคแล้วสำหรับประเทศเรา
ค่ะ แล้วเราต้องมีวัตถุดิบอะไรในร่างกายเพื่อเปลี่ยนเป็นวิตามินดีบ้างไหมคะต้องมีไขมันเยอะหรือว่ายังไงป่ะคะ
นะครับ ครับ ครับอย่างนี้คือถ้าเกิดว่าเอ่อหนึ่งคือแสงแดดมันจะเป็นตัวที่ช่วยในการที่จะทำให้วิตามินดีที่ผิวหนังผิวหนังเราจะมีวิตามินดีอยู่แล้ว
อ๋อมีอยู่แล้ว
จริงๆแล้วเนี่ยครับต้องเรียนว่าวิตามินเนี่ยมันส่วนใหญ่มันจะสร้างจากคอเลสเตอรอลอย่างวิตามินดีเนี่ยนะฮะวิตามินดีเนี่ยสร้างมาจากคอเลสเตอรอลที่ผิวหนังเนี่ยแหละ
ค่ะ ค่ะ
มันก็จะเปลี่ยนแปลงตัวเองที่ในกระแสเลือดที่ตับที่ไตจนผลิตออกมาเป็นวิตามินดีเนี่ยแต่มันอาศัยแสงในกระบวนการทั้งหมดเลย
อืม ค่ะ
ถ้าเกิดว่าคุณกินวิตามินดีเป็นเม็ดแต่กินเป็นกรัมเนี่ยแต่คุณไม่โดนแสงแดดสิ่งที่คุณได้ก็คือวิตามินดีที่ไม่ไม่ไม่ฟังก์ชันไม่ทำงานเลย
ค่ะ อ๋อ
แสงแดดเลยเป็นกลไกหลักเขาถึงเรียกว่า sunshine วิตามินดีฮะ
อ๋อมันมีหลักของมันนะมีกลไก
ไม่ใช่ว่าคุณถือว่าคุณกินนะแต่ให้จะเป็นยี่ห้อดีแค่ไหนแล้วกินแล้วคุณจะหวังผลได้เนี่ยไม่ใช่เลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นปัจจัยหลักคือแสงแดดเท่านั้น
อืม ค่ะ
ยังไงต่อให้ได้จากอาหารหรือจากวิตามินเนี่ยยังไงก็ต้องโดนแดด
ค่ะ
ครับ
แล้วคุณหมอบอกเมื่อกี้บอกว่าแล้วพวกที่ทากันแดด
อืม
ไปทำให้เราพร่องวิตามินดีมันเกิดอะไรขึ้นนะคะคุณหมอ
มันมีงานวิจัยเลยว่าการทาวิทา sunblock เนี่ยลดการดูดซึมประมาณ
ค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
จากที่เราควรจะผลิตได้ สองหมื่น เนี่ยอาจจะเหลือแค่
ค่ะ
สองพัน อะไรทำนองนั้นนะฮะ
คือมันบล็อกสะท้อนแดดฟึบไปด้วยแล้วมันก็ทำให้เราขาดวิตามินดีไปด้วย
ใช่ ใช่ ใช่เพราะว่าจริงๆแล้วเราทา sunblock เพราะเราต้องการที่จะบล็อก ยู วี เอ
ค่ะ
Ultraviolet เนี่ย A มันจะมี A กับ B
ค่ะ
ซึ่ง A เนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้เรากลัวคือผิวจะเสียจะเกิดรอยเหี่ยวย่นหรือว่าผิวผิว
อืม
burn นะฮะแต่
ค่ะ
ยู วี บี เนี่ยมันคือสิ่งที่จะทำให้เกิดวิตามินดีขึ้นมาซึ่งส่วนใหญ่แล้วครีมกันแดดมันก็จะบล็อกทั้งหมดนั่นแหละ
ค่ะ โหไปซื้อตามห้างเขียนเลย ยู วี เอ ยู วี บี
แล้วพอคนซื้อจะรู้สึกว่าบล็อกเยอะๆยิ่งดีใช่ไหมฮะ
ค่ะห้าสิบบวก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 เลยนะคะ
นั่นแหละครับ
โหนี่ก็ไม่ดีนะคะคุณหมอ
ก็ไม่ดีในแง่ของวิตามินดี
แล้วเราทาครีมกันแดดไงคุณหมอให้ยังให้แบบยังได้วิตามินดีด้วยอ่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงที่จะตั้งใจจะไปโดนแดดเนี่ยต้องไม่ทาและที่เหลือก็ทาแค่นั้นเองครับไม่ได้ห้ามทา
อ๋อ อืม
นะครับก็แค่นั้นเพราะจริงๆแล้วในแสงนีออนแบบนี้ก็มีมี
ค่ะ
ยู วี เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยทาแบบนี้ได้ประโยชน์เพราะว่าพวกนี้มันไม่ค่อยกระตุ้นการสร้างวิตามินดีอยู่แล้ว
ค่ะ อ๋อแต่อย่างนี้ก็ก็ก็
ไม่ค่อยกระตุ้นนะฮะต้องเป็นแสงธรรมชาติ
ค่ะ อืมคุณผู้ชมคะแต่ว่าปัจจุบันอย่างที่คุณหมอบอกเนี่ยคนไทยส่วนใหญ่ยังพร่องวิตามินดีอยู่ทีนี้การแพทย์ด้านเวชศาสตร์ชะลอวัยเนี่ยมันช่วยดูแลตรงนี้ยังไงได้บ้างสำหรับผู้ที่มีแบบนี้ค่ะ
ครับ ครับผม ในทางเวชศาสตร์ชะลอวัยเนี่ยเราก็จะ คือในศาสตร์นี้มันเป็นศาสตร์แห่งการป้องกันนะนะคือมันไม่ใช่ว่ารอคนไข้ป่วยแล้วถึงมาหานะครับก็คือว่าป้องกันไว้เลยเพราะฉะนั้นคนที่ปกติปกติเนี่ยถ้าไม่มั่นใจว่าตัวเราพร่องวิตามินดีหรือเปล่าเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ง่ายๆเลยมาพบมาพบหมอนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเจาะเลือดตรวจดูเราก็จะรู้แล้วว่าวิตามินดีคุณอยู่ในระดับไหน
ค่ะ ค่ะ
นะถ้าเกิดว่าอยู่ในระดับที่ต่ำกว่ามาตรฐานแต่ไม่ต่ำมากคำแนะนำก็อาจจะเป็นแค่โดนแสงแดด นะแต่ถ้ามันอยู่ในระดับต่ำมากเราอาจจะมี
ค่ะ
supplement วิตามินช่วยมีทั้งชนิดกินทั้งชนิดฉีดก็มีถ้าพร่องมากนะครับแต่โดยมากแล้วเราพบว่าคนไทยจะอยู่ในกลุ่มพร่องแต่ไม่ถึงกับพร่องมาก
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสมาคมต่อมไรต่อมไรท่อแห่งประเทศไทยเนี่ยจึงแนะนำว่า
อืม
ไม่จำเป็นที่จะต้องเจาะเลือดหรอกนะครับ
ค่ะ
คุณไปทำอย่างที่ผมว่าได้เลยไปโดนแดดได้เลย
ทำก่อน ค่ะ
ไม่จำเป็นต้องมาตรวจแล้วถ้าโดนพอแล้วค่อยมาตรวจก็ได้เพื่อที่จะเป็นการ
อืม
confirm ตัวเอง นะครับไม่จำเป็นว่าทุกคนจะต้องมาตรวจเลือดดูวิตามินดียกเว้นในบางกลุ่มนะครับเช่นกลุ่มที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้วนะครับเบาหวานความดันไขมันหรือกลุ่มที่เป็นผู้สูงอายุ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งมีแนวโน้มที่จะมีกระดูกพรุน
ค่ะ
กระดูกผุกลุ่มนี้แนะนำว่าเข้ามาปรึกษาเพื่อเพื่อตรวจคัดกรองก่อนรอบนึง
ค่ะ
หลังจากที่เราให้ไปโดนแดดหรือว่าให้ supplement แล้วก็ตรวจอีกรอบหนึ่งอันนี้ก็ได้ประโยชน์นะครับ
อืม ค่ะเพราะว่าถ้าเกิดเราขาดวิตามินดีก็คือจะมีอาการคุณหมอบอกใช่ไหมอย่างคนแก่ก็จะมีเรื่องกระดงกระดูกใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับต้องเรียนว่าวิตามินดีเนี่ยมันคลาสสิกมากเพราะว่าอาการเนี่ยอาการที่พบบ่อยที่จะขาดวิตามินดีคือไม่มีอาการนะฮะ
อืม อ้าว
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเหมือนจะกวนๆนะครับเพราะว่าวิตามินดีเนี่ยอาการที่พบบ่อยคือไม่มีอาการมัน
ค่ะ
silent killer นะฮะมันจะฆ่าเราแบบเงียบๆนี่แหละ
โอ้ ค่ายเหรอคุณหมอ
ใช่ครับใช่เพราะว่าวิตามินดีเนี่ยเราพบพบบ่อยๆเลยว่า งานวิจัยล่าสุดบอกว่ามะเร็งโคลอนก็คือมะเร็งของ
ลำไส้ฮะ
ลำไส้ใหญ่แล้วก็มะเร็งต่อมลูกหมากมะเร็งเต้านมมะเร็งรังไข่ล้วนสัมพันธ์กับวิตามินดีที่ต่ำทั้งนั้นเลย
ค่ะ โอ้โห
งานวิจัยล่าสุดเนี่ยพยายามที่จะสนับสนุนวิตามินดีที่ทุกวันนี้เราเรามาคุยกันเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับมะเร็งด้วย
ค่ะ อืม
นะเพราะว่ามะเร็งหลายๆโรคเนี่ยเราพบว่าเอ๊ะคนไข้คนนี้พอเป็นมะเร็งปุ๊บเราเจาะวิตามินดีทำไมต่ำกันหมดเลยมันก็เลยพบว่าอ๋อมันอาจจะมีอะไรที่สัมพันธ์กันหรือเปล่า
อืม ค่ะ
นะครับซึ่งซึ่งก็มีหลายๆงานวิจัยที่ยืนยันมาแล้วว่ามีความสัมพันธ์
อืม ค่ะ
กันกันอย่างลึกซึ้งเลยระหว่างวิตามินดีกับมะเร็งเนี่ยเพราะฉะนั้นการที่เราได้วิตามินดีเพียงพอพูดได้ง่ายก็คือเราสามารถที่จะป้องกันมะเร็งได้หลายๆชนิดเลย
ค่ะ
ซึ่งก็ไม่ต้องซื้อต้องหาด้วย
บ้านเราก็มีแดดอยู่
นะครับ บ้านเรามีแดดเพียงพออยู่แล้วนะครับ
มากเลยนะคะโอ้ก็สามารถดูแลตัวเองได้จริงๆแล้วนะคะก็อย่าอย่าหลบแดดตลอดนะคะไปในช่วงเวลาที่คุณหมอแนะนำ
ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ
ก็จะช่วยให้ลด การพร่องวิตามินดีได้
ได้
นอกจากการที่เราใช้เวชศาสตร์ชะลอวัยดูเรื่องวิตามินดีแล้วคุณหมอมันสามารถดูเรื่องตัวอื่นได้ด้วยไหมคะในร่างกายวิตามินที่เราจำเป็นอะไรเงี้ยมันบอกได้ไหมคะ
ครับ ใช่ บอกได้นะครับเดี๋ยวนี้เนี่ยด้วยความที่เทคโนโลยีมันไปไกลแต่ก่อนเราก็รู้แค่ซื้อวิตามินซีมากินสิใช่ไหมครับเดี๋ยวนี้เราสามารถที่จะบอกได้เลยว่าวิตามินซีคุณเลเวลกี่มิลลิกรัมในในเลือดของคุณหนึ่งซีซีเนี่ยแต่ละคนมันมีไม่เท่ากันแน่นอนบางคนไม่กินผักบางคนกินผักได้แค่บางอย่าง
ค่ะ อืม ค่ะ อ่า
บางคนไม่กินอะไรเลยอย่างเงี้ยฮะ
บางคนไปกินวิตามินเอาอ่ะแบบผักสดไม่กินนะคุณหมอไปกินอะไรไม่รู้อ่ะผักรวมอัดเม็ดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ ครับ เพราะฉะนั้นเราก็ไปกินเนี่ยมันอาจจะดีก็ได้แต่เราก็ไม่รู้ว่าเราควรจะกินปริมาณเท่าไหร่ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งนี้มันก็เลยมาตอบโจทย์ตรงที่ว่าเราต้องเจาะเลือดดูไงเช่นวิตามินซีคุณมีกี่มิลลิกรัมมีเท่าไหร่วิตามิน
ค่ะ ค่ะ อืม
บี คุณมีเท่าไหร่
อืม
เราสามารถตรวจได้ทุกตัวแล้วเดี๋ยวนี้นะฮะพอตรวจปุ๊บเรารู้เลยว่าคนไข้คนนี้ขาดตัวไหนคนควรหรือถ้าเกิดว่าคนไข้คนนี้อยากจะรักษาแบบธรรมชาติคือไม่อยากกินวิตามินนะหมอ
ค่ะ ค่ะ
ผมก็จะสามารถแนะนำได้ว่าคุณควรจะกินผักชนิดไหนอะ
อ๋อ
เพราะผักแต่ละชนิดมันก็มีวิตามินแต่ละตัวไม่เท่ากัน
ที่ให้ไม่อ๋อ
มันก็จะก็คือว่าเหมือนเราตัดสูตรให้คนไข้แต่ละคนเลย
ค่ะ ค่ะ
ไม่มีว่าเหมารวมว่าอันนี้ดีสำหรับทุกคน
ค่ะ
ก็ต้องมาปรึกษากันครับ
อืมเพราะฉะนั้นเวชศาสตร์ชะลอวัยนี้ก็สามารถเป็นเฉพาะบุคคลได้เลยถูกไหมคะว่าคนนี้เนี่ยควรจะมีวิตามินไหนที่เหมาะกับเขา
ใช่ครับ เพื่อป้องกันน่ะไม่ให้เขาเป็นโรคนะครับป้องกันตอนที่เขากำลังแข็งแรงเนี่ยแหละคือมาหาผมเนี่ยมาตอนแข็งแรงแต่ถ้าแข็งแรงกว่าเดิมกลับไป
อืม ค่ะ
นะครับ
อืมนะคะก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากนะคะเพราะว่าเราจะได้ดูแลสุขภาพแบบเฉพาะบุคคลจริงๆ
ครับ ครับ
นะคะวันนี้ก็ได้ความรู้มากมายนะคะวิตามินดีเนี่ยดีมากกว่าที่เราคิดอีกนะคะเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะก็ออกไปออกแดดกันบ้างคุณหมอให้คำแนะนำสั้นๆทิ้งท้ายหน่อยละกันนะคะเดี๋ยวนี้คนทานวิตามินเยอะ
อืม ครับ ครับ
เยอะมากคุณหมอหลากหลายวิตามินดี ซี บี เต็มไปหมดเลยแล้วมีวิธีการทานยังไงให้มันเหมาะสมนะคะคุณหมอ
ก็แนะนำสั้นๆว่าทานอาหารให้ครบห้าหมู่นะครับคนไม่เคยทานผักหรือทานได้น้อยพยายามหัดทานให้ได้มากขึ้นง่ายที่สุดคือทานให้ครบห้าสีนะครับสีเขียวสีเหลืองสีม่วงสีแดงสีส้มเนี่ยทานให้ครบให้หมดเลยนะครับแล้วก็เน้นทานผักในมื้อเย็นนะครับแล้วก็ทานเนื้อสัตว์ก็ทานให้หลากหลายหลักการง่ายๆคือทานให้หลากหลายอย่าทานจำเจการที่คุณทานจำเจเนี่ยวิตามินคุณจะขาดไม่ทางใดก็ทางหนึ่งแต่ถ้าเกิดคุณทานสลับไปเรื่อยๆเช่นวันนี้เมนูนี้พรุ่งนี้เมนูนึงแล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆแค่นั้นเองครับก็เป็นวิธีการป้องกันง่ายๆ
อืม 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 อืม
กับสำหรับภาวะขาดวิตามินนะครับ
ค่ะทานให้ครบแล้วก็ให้หลากหลายด้วย
ครับให้หลากหลายไม่จำเจนะครับ
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะร้อยเอกนายแพทย์สุรชาลีลายุทธการผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์ชะลอวัยจากโรงพยาบาลพญาไทสามที่ให้ข้อมูลกับเราในวันนี้ขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณครับ
หมดเวลาของรายการอโรคา Life แล้วนะคะหวังว่าคงจะเต็มอิ่มกับสาระที่เราตั้งใจนำมาฝากกันในวันนี้ถ้ายังไม่จุใจนะคะก็ไปติดตามกันต่อหรือว่าถามคำถามมาได้ทาง Facebook Fanpage ของรายการอโรคา Life ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะเครื่องดื่มพืชผักผลไม้ผสมตราเจนี่ฟู้ดให้ประโยชน์ต่อร่างกายให้เจนี่ฟู้ดและเสื้อผ้าพิธีกรสวยๆจากอลิสาค่ะวันนี้ลิซ่าลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ